สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำก็แกว่งตัวผันผวนนะคะ ลงไปทำโลในวันที่ 1 พฤษภาวันศุกร์ที่ 1,170 แต่ก็ rebound ขึ้นมาได้ในวันจันทร์แล้วก็อังคารนะคะ เมื่อวันอังคารมีราคาปิดที่ระดับ 1,192.83 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,185 ถึง 1,199 ในช่วงนี้นะคะ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะคะ เพราะว่าตัวเลขยอดขาดดุลการค้าของสหรัฐที่พุ่งขึ้นเกินคาดนะคะ ก็ยอดขาดดุลการค้านี่พุ่งขึ้นมาถึงระดับ ติดลบไป 51.4 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ ก็พุ่งขึ้นจาก 35.9 หมื่นล้านดอล35.9 พันล้านนะคะ ยอดขาดดุลการค้าอยู่ที่ 51.4 พันล้านดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็สูงสุดในรอบ 6 ปีครึ่ง ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมาแรง แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลดลงนะคะ ราคาทองก็เลยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ต้องติดตามได้แก่วันพุธวันนี้นะคะ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ข้อมูลขั้นต้นของประสิทธิภาพการผลิตและต้นทุนแรงงานต่อหน่วย แล้วก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ส่วนวันพฤหัสก็มีจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ วันศุกร์ตัวเลขสำคัญที่สุดนะคะในสัปดาห์นี้เลยก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ สำหรับ ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตของจีนในเดือนเมษาที่ลดลงแตะระดับ 48.9 นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอื่นๆที่ประกาศไปเมื่อวันอังคารมีดัชนีภาคบริการ ดัชนี PMI ภาคบริการเดือนเมษาอยู่ที่ระดับ 57.4 นะคะ ดัชนี PMI นอกภาคการผลิตเดือนเมษาของ ISM อยู่ที่ 56.5 นะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาลดลงมาที่ 49.7 นะคะ จากเดือนก่อนหน้าที่ 51.3 สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เมื่อวันอังคารขึ้นชนแนวต้านใกล้บริเวณ 1,200 เหรียญไม่ผ่านนะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมา เพราะฉะนั้นจับตาดูแนวต้าน บริเวณ 1,200 เหรียญนะคะ ถ้าผ่านได้ไปต่อที่ 1,210 แล้วก็ 1,215 แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะ จะอ่อนตัวลงมาที่ 1,190 แล้วก็ 1,180 ในช่วงนี้ก็ ดูบริเวณ 1,200 เหรียญเป็นหลักนะคะ ถ้าผ่านไปต่อ ถ้าไม่ผ่านอ่อนตัวลงมา ก็ให้เราก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ ส่วนตัวเลขอื่นๆนะคะ มีดาวโจนส์ที่ลดลงไปถึง 142 จุดนะคะ หลังตัวเลขขาดดุลการค้าที่ออกมา มากพุ่งขึ้นเกินคาดนะคะ แล้วก็เงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงมา ดัชนี Dollar Index ตอนนี้อยู่ที่ 95.08 นะคะ เงินบาทเมื่อวันอังคารปิดที่ 33.34 ก็อ่อนค่าลง แต่ว่าเช้าวันนี้แข็งค่าขึ้นมาได้นะคะ โดยอยู่ที่ 33.25 ราคาน้ำมันดิบในสเมกพุ่งขึ้นแรงนะคะ 2.49% บวกไป 1.47 เหรียญ ปิดที่ 60.40 นะคะ ก็พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบปีนี้นะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากปัญหาการขัดข้องในการส่งออกน้ำมันของลิเบีย แล้วก็ซาอุดิอาระเบียปรับขึ้นราคาขายน้ำมัน แล้วก็เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าด้วย ส่วน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย เรามาดูภาพเทคนิคของ Dollar Index กันนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ในภาพกราฟราย 240 นาที การ rebound ยังอยู่ในกรอบที่จำกัดนะคะตราบใดที่ราคายังอยู่ต่ำกว่าระดับแนวต้านที่ 96.3 แนะนำให้ trading short เป็นหลัก แนวรับมีที่ 94.5 แล้วก็ 94.0 แนวต้าน 95.5 แล้วก็ 96.3 นะคะ ให้ trading short ส่วนเงินบาทภาพกราฟราย 240 นาทีอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยขึ้นไปทำสูงสุดที่ระดับ 33.45 แต่ในระยะสั้นจะมีการพักตัวเล็กน้อยหลัง MACD เริ่มปรับตัวลดลง แนะนำให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวนะคะ แนวรับมีที่ 33.2 แล้วก็ 33.1 แนวต้าน 33.4 แล้วก็ 33.5 นะคะ ให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวสำหรับเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาทียังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อโดยมีแนวรับที่เส้น Uptrend Line เป็นตัวหนุนนะคะตราบใดที่ราคายังไม่หลุดต่ำกว่าเส้น Uptrend Line ลงมา ราคามีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อ แนวรับมีที่ 67.1 แล้วก็ 66.0 นะคะ แนวต้าน 68.4 แล้วก็ 69.0 นะคะ ให้ Trading Long สำหรับ Single Stock นะคะ ภาพกราฟรายวันของ Siri M15X ยังอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ มองจุดเข้าซื้อที่ดีคือบริเวณแนวรับของเส้น Up Trend Line แนวต้านที่ 2 บาทแล้วก็ 2 บาท 5 สตางค์ แนวรับที่บาท 85 แล้วก็บาท 80 ก็ให้ trading long ถ้าหากว่าราคาลงมาทดสอบแนวรับของเส้น Up Trend Line ส่วน KTB M15 ภาพกราฟรายวันแนวโน้มเป็นขาลง การปรับตัวลดลงมาในรอบที่ผ่านมามีอัตราเร่งที่สูงทำให้มองว่าราคาจะอยู่ในระดับต่ำต่อไปอีกระยะ แนวรับมีที่ 19.8 แล้วก็ 19.5 แนวต้าน 20.7 แล้วก็ 21.0 นะคะ ให้ Trading Short IRPC M15 ภาพกราฟรายวันยังคงยืนได้อย่างแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับดัชนีเซ็ต50 ราคายืนเหนือเส้น Moving Average 20 ได้นะคะ แนะนำ Trading Long เป็นหลัก แนวรับมีที่ 4 บาท 50 แล้วก็ 4 บาท 30 แนวต้าน 4 บาท 70 แล้วก็ 4 บาท 90 นะคะ ให้ Trading Long สำหรับเซ็ต50นะคะ ปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ ไม่หลุด 1,000 จุดก่อนวันหยุดยาว 5 วัน แต่ยังคงอยู่ภายใต้แรงกดดันของรูปแบบ Head and Shoulder ทั้งนี้ถ้าหากว่าขึ้นทดสอบเส้น Moving Average บริเวณ 1,020 จุดนะคะ จะเป็นสัญญาณเบื้องต้นสำหรับการกลับตัว โดยมี Bullish Divergence ใน MACD Histogram เป็นตัวหนุนนะคะ เราก็รอจังหวะลองเมื่ออ่อนตัวหรือว่าหากขึ้นทดสอบ 1,020 แล้วไม่ผ่านก็ Trading Short นะคะสำหรับแนวรับมีที่ 999 แล้วก็ 993 แนวต้าน 1,020 แล้วก็ 1,025 เซ็ต50 ซีรีส์ M15 แนวรับที่ 998 แล้วก็ 990 แนวต้าน 1,018 แล้วก็ 1,025 ตัวเลขที่ต้องติดตามนะคะ วันพรุ่งนี้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค วันศุกร์ทุนสำรองระหว่างประเทศ ส่วนข่าวในประเทศนะคะ กระทรวงการคลังก็เตือนภาพรวมเศรษฐกิจไทยยังน่าห่วง หลังการส่งออกครึ่งปีแรกฟื้นตัวต่ำกว่าคาดนะคะ โดยไตรมาสแรกหดตัว 14.4% เพราะว่าเศรษฐกิจจีนที่เป็นคู่ค้าสำคัญเนี่ยชะลอตัวมากนะคะทำให้ยอดการส่งออกทั้งปีเสี่ยงที่จะหดตัวลง แต่การท่องเที่ยวจะเป็นตัวหนุนรายได้เข้าประเทศ 1.39 ล้านล้านบาทนะคะ ส่วนข่าวบริษัทนะคะ ปตท.ก็ประกาศรับสมัคร CEO คนใหม่ระหว่างวันที่ 6 ถึง 26 พฤษภาแทนดร.ไพลินนะคะ ก็ที่จะหมดวาระลงในวันที่ 9 กันยายนนี้สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ